หนูกลัวมาก โอ้ย โอ้ยมึงกูสั่นเลยอะ
ไม่เจ็บ ไม่เจ็บจริง
น้ำตากูจะไหลแล้วพูดจริง
ๆอย่าร้องไห้
สวัสดีค่ะน้องฟิล
สวัสดีค่ะ
ทำไมมันนอนหนาวอยู่ตรงนี้อะลูก
รู้สึกเหมือนจะไม่สบาย
เป็นไข้อีกแล้วเหรอ
เหมือนจะ
อาการเป็นไงคะ
คือมันแบบว่าหนาวหนาวสั่นๆหนักหัวหนักแขน
อือฮึ
นิดหน่อย แล้วก็เจ็บคอ
โควิดปะเนี่ย
อาจจะบ้า
เฮ้ยไม่เอานะ
เรากินข้าวเมื่อกี้เรารับรสได้อยู่
อือฮึก็คือวันนี้น้องฟิลไปฉีดวัคซีนมานะครับ
ใช่แล้ววัคซีนอันนั้นนะป้องกันไข้หวัดใหญ่
มาฉีดที่โรงเรียนเหรอคะ
ใช่ค่ะ
ฉีดทุกคนเลยปะลูก
ไม่แบบเขาแบบว่าตามความสมัครใจคือจริงๆอะมันมีทุกปีแต่ว่าอันนี้น่าจะเป็นปีแรกที่หนูฉีด
อือฮึ
ใช่ก่อนหน้านี้ที่เคยฉีดกับโรงเรียนก็มีโควิดกับมะเร็งปากมดลูก
อือฮึฉีดไปใช่ไหม
ใช่
แล้ววันนี้ฉีดกี่คนคะในห้องหนู
ในห้องหนูมีสามคนนะวันนี้
อ้าวทำไมสามคนน่ะ
ก็มีหนูมีแทนแล้วก็มีนิวพรุ่งนี้เจเจียฉีด
อืม
ใช่
เขาบังคับไหม
ไม่บังคับแต่จริงๆอะตอนแรกอะหนูแบบสมัครใจแล้วว่าเอ้ยไม่ฉีดแบบเป็นคนกลัวเข็มใช่ไหมแต่ว่าวันเนี้ยแบบตื่นเช้ามาแล้วรู้สึกเจ็บคอแล้วแบบกลัวเป็นอะไรก็เลยไปฉีดเลย
อ้าว
ใช่ก็คือแบบตื่นมาตอนเช้าเจ็บคอมากก็เลยขอตังค์แม่แล้วก็ไปฉีดเลย
เท่าไหร่คะ
สี่ร้อยค่ะ
อืมก็ถือว่าโอเคนะแล้วก็ มีเพื่อนอ่ะถ่ายคลิปส่งมาให้ดูด้วยอะ
ไม่คือตอนแรกหนูจะถ่ายแค่ตรงนี้เหมือนแบบตอนที่เราเป็นโควิดอะไรเงี้ยแล้วแบบไปฉีดยาใช่ไหมเขาจะถ่ายแต่ตรงนี้กันแล้วลงแล้วแบบหนูอ่ะไม่ได้ฉีดยานานแล้วไงแล้วก็กลัวก็เลยรอแทนฉีดเสร็จก่อนแล้วก็บอกมึงถือกล้องให้หน่อยแล้วมันก็ถือติดหน้าหนูบอกให้ถือแค่ตรงนี้มันก็ถือติดหน้าแล้วหนูก็แบบ อย่างนั้นเลย
อ่ะทุกคนอยากจะเห็นคลิปละอ่ะคลิปมา
ๆหนูกลัวมาก โอ้ย โอ้ยมึงกูสั่นเลยอะ
ไม่เจ็บ ไม่เจ็บจริง
น้ำตากูจะไหลแล้วพูดจริง
ๆอย่าร้องไห้ หันหน้ามองกล้อง มันไม่เจ็บ มึงอย่าคิดว่ามันเจ็บดิ ถ้าคิดว่ามันเจ็บ เดี๋ยว ยิ้มยิ้ม ยิ้มสู้จัด
ๆเออ กูเกือบร้อง เย้ ขอบคุณค่ะ
คือจะ
แล้วเป็นไงมั่ง
คือจะบอกว่าตอนแรกใช่ไหมไอ้ช่วงแบบช่วงแรกๆอะที่หนูหันหน้าไปหาแทนใช่ไหมแล้วคือตอนนั้นที่หมอยังไม่ฉีดคือตอนนั้นน้ำตาหนูกำลังจะไหลแล้วแบบห้ามร้องห้ามร้องอายคนถึงตอนนั้นจะไม่มีคนเลยคือมีแค่หนูกับแทนสองคนแล้วแบบน้ำตาจะไหลแล้วทุกคนอีกแค่นิดเดียวคือมันไหลแล้วแต่แบบฮึบไว้แล้วเขาก็จึงเข้ามาวืบแล้วคือตอนแรกไม่เก่งใช่ไหมแล้วหนูเป็นอะไรไม่รู้อยู่ๆหนูก็ขำแล้วมันสั่นอย่างนี้แล้วเหมือนแบบก็เผลอเกร็งมันก็เลยปวดเลย
อืม
ใช่ก็คือเผลอคำแล้วมันก็เลยปวดตอนแรกอ่ะมันยังไม่เท่าไหร่พอช่วงประมาณสัก บ่ายสองบ่ายสามเนี่ยเริ่มซึมละเริ่มแบบนั่งอยู่เฉยๆหนักหัวหนักหัวหน่อยแต่คือกลับบ้านมาหนักหัวมากนี่ทุกคนเดี๋ยวทุกคนหาว่าฉีดไม่จริงปวด ทุกคนดูหน่อย
อ่ะนี่เลยนะครับ แต่จริงๆมันปวดจริงนะแม่เนาะ
ใช่
ตัวนี้ตัวปวดเลยนะ
ใช่แต่ว่าถ้าเทียบจากตอนแบบประมาณมสองมสามอะมะเร็งปากมดลูกอะปวดกว่าแบบจึ๊กเข้าไปปุ๊บพอฉีดปุ๊บปวดเลยอันเนี้ยยังไม่ปวดอันนี้มาปวดแบบหลังๆใช่
อืม มันเหมือนยาแรงอะนะพ่อว่านะ
บางคนถ้าแพ้ก็คือเป็นไข้
ใช่
เพราะแม่ฉีดทุกครั้งอ่ะเป็นไข้ทุกครั้งอ่ะ ตอนเป็นเด็กนะอืม
นั่นแหละทุกคน เฮ้ยแต่ว่าคลิปอะโอ้โหตอนแรกถ่ายส่งให้แม่ดูเดี๋ยวแม่หาแบบเอาตังค์มาซื้ออย่างงู้นอย่างงี้ไม่ใช่ฉีดจริงๆนั่นแหละก็แบบตอนแรกแม่พิมพ์มาไงโอนตังค์ให้แล้วก็บอกว่าเออ
<laughs>
ไหนบอกไม่ฉีดนึกว่าแบบจะหาว่าขโมยตังค์ไปซื้อของก็เลยถ่ายคลิปแล้วก็ส่งไป
ไม่ใช่ไอ้ที่แม่ถามก็แบบเอ้าตอนแรกบอกว่าที่ที่แรกจะให้เขาให้เซ็นไงว่าฉีดไหมเพราะว่าจะฉีดยาเราต้องถามลูกเราก่อนถูกไหมครู
ไม่ฉีดนะ
อ่า
ก็ส่งมาฟิลฉีดไหมลูกไข้หวัดใหญ่ ฟิลบอกไม่ฉีดอ่ะโอเคไม่ฉีดเราก็ไม่ได้ส่งไปให้ครูใช่ไหมล่ะ
อืม ใช่
เพราะว่ามันจะมีไลน์ผู้ปกครองอยู่
อ่าโอเคแล้วก็ตอนนี้นะครับเพราะว่าไข้แหละแม่
ใช่นี่ให้กินยาแล้วนะกินข้าวแล้วกินยา
ครับ กินข้าวเสร็จเมื่อกี้กินพาราไปสองเม็ดนะครับก็
ใช่
การบ้านเขายังทำไม่เสร็จเลยนี่กองอยู่นี่อยู่เลยนะครับเนี่ย
พรุ่งเนี้ยตอนแรกว่าจะหยุดหนูบอกแทนพรุ่งนี้ไม่ไปนะหยุดแล้วคือแบบพรุ่งนี้มีสอบต้องสองวิชาก็เลยต้องไป
อืมงั้นกินยาพักผ่อนนอนลูก
ใช่
อ่ะแล้วก็น้องๆที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับช่วงนี้หน้าฝนอากาศเปลี่ยนแปลงนะครับดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับแล้วก็
ต้อง
เรื่องของวัคซีน ถ้ามีโรงพยาบาลไปฉีดให้ที่โรงเรียนหรืออะไรก็แล้วแต่ควรรับนะครับเพราะมันจะเป็นการป้องกันนะ
อืม
แต่ถ้าเกิดว่าน้องๆไม่ฉีดอะไรเงี้ยมันก็อาจจะมีผลในอนาคตได้นะครับเพราะฉะนั้นแนะนำว่าให้ฉีดไปนะครับถือว่าเป็นอะไรที่ดีแหละอย่างน้อยๆเราก็มีภูมิป้องกันนะครับ
ป้องกัน
ใช่
ส่วนเป็นไข้มันก็ต้องมีแหละนะครับอันนี้เป็นเรื่องปกติ
มีบ้าง
ไม่บ้างหรอกค่ะแทบจะทุกคนเลยลูกพ่อบอกเลย
ใช่
นะครับมันก็จะปวดตึงๆหน่อยแหละกินยาแล้วก็พักผ่อนนะครับ
ที่แบบหนักมากแบบหนักแขนมากอะทุกคน
อืม
แบบอย่างเงี้ย
อย่าไปอย่าไปเกรงมันมากลูกน้องๆนะครับที่ดูคลิปนี้อยู่ก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับสำหรับช่วงนี้นะ
อ่า
แล้วเดี๋ยวส่วนน้องฟิวไม่มีอะไรหรอกเดี๋ยวคอยดูแลกันก็หายเป็นปกติแล้วนะครับ
ใช
ส่วนคลิป่ก็ไม่ต้องไปซีเรียสมันมากนะครับฟิวเขาเห็นกันทั้งประเทศแล้วค่ะ
ทุกคนอย่านั่นหันข้างนั้นเหนียงตรงเนี้ยโอ้โห
<laughs> เหนียงไม่ว่าเดี๋ยวฟิว
หน้า
พ่อก็ยังเชื่อนะทุกคนน่ะ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ น่ะกลัวเข็ม
ใช่พ่อด้วย
อืมพ่อด้วยเออ แต่ <laughs> หลังๆมาพ่อชินละเฉยๆไปแล้วนะครับ
เจาะตอนเบาหวานเยอะ
ใช่ครับโดนโอ้โห
ชินเลย
จิ้มเองยังมีเลย
พรุน
<laughs> โอเคสำหรับคลิปนี้ขอตัวไปก่อนแล้วพบใหม่คลิปหน้าครับไว้เดี๋ยวมาอัปเดตให้ดูกันนะสวัสดีครับ